สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโอปออีกแล้วนะคะ กับรายการยังไงความรู้เป็นยังไงกันบ้างคะกับสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อนๆก็ได้รู้จักความหมายที่ถูกต้องตามพจนานุกรมกันไปหลายคำแล้วนะคะ แต่ยังมีบางคำที่ทุกคนยังไม่รู้จักความหมายที่แท้จริงของคำสแลง วันนี้โอปอจะมาให้ความรู้กันค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะคำว่าต้ารักหรือน่ารัก ก็จะหมายถึงสวยน่ารักน่าเอ็นดูตัวอย่างเช่น เธอยิ้มแบบนี้แล้วน่ารักจังเลย หรือลูกสาวของพี่สาวกำลังน่ารักน่าชังขึ้นทุกวันเลยคำต่อมานะคะคือคำว่าไอ้เต้า ไอ้ตามความหมายคำนามเป็นคำนำหน้าคำอื่นเพื่อบอกให้รู้ว่าเป็นเพศชาย หรือมักเรียกใช้ชื่อสัตว์เพศผู้ เช่นไอ้ทุย และคนโบราณสมัยก่อนนะคะ ยังเรียกชื่อเด็กผู้ชายเรียกว่าไอ้จุกไอ้แห้ว ต่อมาคำที่สามนะคะ คือคำว่าพศ พศ ตามพจนานุกรมจะเขียนว่าพจุดสศาลาจุด ย่อมาจากพุทธศักราช มีความหมายตามพจนานุกรม เป็นการนับศักราช เริ่มนับตั้งแต่เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานค่ะ และคำสุดท้ายของวันนี้คือคำว่าบ้ง บ้ง เป็นชื่อไม้ไผ่ชนิดหนึ่ง ขึ้นเป็นกอแน่น บ้องสั้น ไม่มีหนาม เนื้อลำไผ่หนานำมาจากตอก หรืออิงมาจากภาษาอีสาน จะเป็นหนอน หรือหนอนบ้งภาษาเหนือ จะเป็นจำพวกหนอนหรือแมลงสัตว์ตัวใหญ่ๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เราก็ได้รู้ความหมายที่ถูกต้องตามพจนานุกรมกันไปหลายคำแล้วนะคะ ภาษาไทยเรามีหลากหลายคำ แต่ละคำมีมากกว่าหนึ่งความหมาย แต่ละสถานการณ์จะใช้แตกต่างกันออกไป พวกเราอย่าลืมให้ความสำคัญกับคำเหล่านี้ด้วยนะคะ คราวหน้าโอปอจะมาให้ความรู้อะไรกัน โปรดติดตามรายการยังไงความรู้สัปดาห์หน้า ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ